เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะฮะ Peeranan Gamers นะฮะกับเกม Dragon Ball Legends นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการจัดทีมเบื้องต้นนะครับสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งหัดเล่นนะครับผมไม่รู้ว่าจะจัดทีมยังไง แล้วก็จะจัดทีมแบบไหนดีนะครับ ซึ่งการจัดทีมเนี่ยมันก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ ช่วยเพิ่ม buff นะครับ แล้วก็หลาย ๆ อย่างด้วยนะครับเราไปดูกันเลยนะครับว่าเราควรจะจัดทีมแบบไหนดีนะครับ เริ่มต้นมาเข้าไปที่จัดทีมก่อนเลย ถึงหน้านี้นะครับเราก็จะมาเลือกตัวละครที่คิดว่าดีที่สุดนะครับก็คือระดับ Spark นะครับเข้าไปที่ฟิลเตอร์ครับมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะอ่ามันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผมให้ติ๊กฮีโร่กับ Extreme ออกนะครับ แล้วกดโอเคครับ คราวนี้เราก็จะมีตัวละครระดับ Spark นะครับ ทุกตัวเลยที่เรามีนะ ที่เราไม่มีก็จะไม่โชว์ในนี้นะครับ ของผมมันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าผมเล่นมาได้ สาม เดือนช่วงที่ผมกำลังอัดนะครับ เราก็มาดูกันครับว่าเฮ้ยเราชอบตัวไหนเป็นพิเศษอ่าเอาตัวที่เราชอบก่อนเลยบางคนอาจจะชอบโกคูที่เริ่มต้นมาน่าจะมีเลยก็คือโกคูบลูนะครับไอ้นี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับโกคูบลูเราเข้าไปดูครับก็ไป show Data ดูตรง status นะครับผมขึ้นไปด้านล่างสุดนะครับ มันจะมี tag นะครับผมเป็น tag อะไรบ้างนะครับ เป็นไซย่าซุนแฟมิลี่นะครับผมก็อตคิแล้วก็ซูเปอร์ไซย่าก็อตซูเปอร์ไซย่านะคราวนี้ไล่ไปทีละ tag ก่อนก็ได้นะครับอ่าซูเปอร์ไซย่านะครับ เข้าที่ฟิลเตอร์อีกรอบนึงนะครับผมเลือกช่องนี้นะครับอ่าเลือกเป็นซูเปอร์ไซย่านะครับนี่ครับซูเปอร์ไซย่าปั๊บโอเคครับ มันจะโชว์ซูเปอร์ไซย่าทุกตัวครับที่เรามีนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะมาดูว่ามีตัวไหน buff ให้กับโกคูบลูเราบ้าง เอางี้เลย เอางี้เลยโอ้ตัวไหน buff ให้กับโกคูบลูเราบ้างครับ ดูยังไงนะครับหนึ่งเลยคือ สมมุติตัวนี้ครับ ไปแทนตัวไหนสักตัวก็ได้เอาหรือว่าเอาออกก็ได้เอาออกมาเลย เอาออกก่อนเลย เสร็จปุ๊บเลือกทีละตัวเลยครับอ่าถ้ามันแสงกระพริบกันเนี้ยแสดงว่ามัน buff กันนะฮะตัวนี้อ่าตัวนี้ buff ตัวนี้ไม่เป็นไร เราออก เราจะ buff ให้โกคูบลูเราตัวเดียว นี่ นี้ นี้ ไม่ buff ให้โกคูบลูเอาออก เอาออก อ่า นี่ buff นี่ อ่า สมมุติเป็นลักษณะประมาณนี้นะ ก็คือแบบเฮ้ย buff buff ให้โกคูบลูเราหมดเลย เพราะว่าจะเล่นตัวเนี้ยเป็นหลักแล้วมูจะเอาตัวนี้เป็นหลัก อันนี้คือแบบเบื้องต้นเลย ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องลง detail เยอะอะไรมากนะครับ ต่อมาครับเราก็จะมาดูกันว่าเอ้ยแต่ละตัวเนี่ยมัน buff อะไรบ้าง อ่า เป็นแบ็กโรเซนะครับ ตัวนี้ก็ไปที่ Show Data นะครับ แล้วก็ไปที่ Ability ครับ ดู Z Ability นะครับ ช่องนี้ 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 เห็นใช่ไหมครับ เลือกช่องนี้ครับ เพิ่ม Defense นะครับ ให้กับ God Ki Future นะครับ กัน Strike นะครับ ก็คือกันการ์ดสีแดงนะครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวนี้ก็กดค้างเข้าไปดู นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นป้องกันป้องกันการ์ดแดงเหมือนกัน นะครับผมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะเสร็จคราวนี้เราก็ได้ตัวเบื้องต้นแล้วนี่คือแบบเบื้องต้นเลย basic นะผมเลือกตัวที่ชอบก่อนแล้วพอเราเริ่มสะสมได้เยอะขึ้นสมมติว่าเริ่มเยอะแล้วโอ้ตอนนี้ตัวแม่งตัวละครแม่งเยอะมากเลยว่ะ เออไม่รู้จะเล่นตัวอะไรดีเลยรู้สึกแบบอุ้ยมันเยอะไปหมดเลยอะอยากจะเล่นทีมที่มันแบบตระกูลหัวฟ้าเลยซูเปอร์ไซย่า God ซูเปอร์ไซย่า God เอาอะไรดีวะ ทีมซูเปอร์ไซย่า God ใช่ไหมแนะนำเลยครับเป็น God คิแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น God คิครับนี่ God คิ God คิ เราก็จะมีพวกตระกูลหัวสีฟ้าทั้งหลายนะหัวสีอ่อนนะฮะ <laughs> ทั้งหลายแหล่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะแต่ละ tag นะครับก็จะมีความสามารถที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวผมค่อยลง detail ทีหลังนะครับว่าตัวไหนมันมีลักษณะพิเศษยังไงอย่างเช่นนะครับ Vegito Blue นะครับจะเรียก แอล เอฟ เขาเนี่ยก็จะมีความสามารถพิเศษนะครับก็คือมี Cover Change ท่า Blast นะครับสมมติว่าศัตรูปล่อยลูกพลังสีเหลืองมาแล้วเราเปลี่ยนเอาตัวนี้ลงมามันจะกัน ป้องกันไว้ แล้วก็สะท้อนกลับให้ศัตรูกระเด็นมันจะไม่มี damage นะครับแต่ว่าจะทำให้ศัตรูกระเด็นแล้วก็ขัด combo นะครับ หรือจะเป็นซามัส เขาจะมี cover change ท่า strike นะครับก็คือ รับการโจมตีระยะประชิดแล้วก็ผลักศัตรูศัตรูกระเด็นออกไปนะครับก็คือ สามารถ ขัด combo ศัตรูได้ระหว่างเราโดนอัดแบบรัวๆนะก็จะมีความสามารถพิเศษ ในหลายๆตัวนะครับนะครับแต่ละตัวจะมีความสามารถพิเศษอีกยิบย่อยนะครับเดี๋ยวผมค่อยมาซอยให้ฟังแล้วกันนะครับว่าความสามารถมันเป็นยังไงครับว่าความสามารถบางความสามารถก็ต้องมีเงื่อนไขในการใช้นะยิบย่อยไปอีก และอย่างหนึ่งแท็กที่ผมบอกไปนะครับก็จะมี ความเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางด้าน buff นะครับ หรือว่า Equipment ที่ใส่นะครับก็คือช่องพวกนี้เพราะว่า Equipment นะครับมันก็จะจำกัดนะครับว่าใส่ได้เฉพาะแท็กไหนแท็ก Future Fusion God Ki ไซย่าซุนแฟมอะไรอย่างเงี้ยก็จะแยกย่อยไปอีกนะครับ ซึ่งมันก็จะ ไปเกี่ยวเนื่องกับการ buff ต่างๆนะครับอีกมากมายมหาศาลแล้วก็ยังจะมีเกี่ยวกับ ด้านเทคนิคการเล่นนะครับต่อ combo การสลับตัวลงมา เป็น step เป็นขั้นเป็นตอนอะไรอีกหลายอย่างนะครับเกมนี้นะครับเหมือนจะเล่นง่ายนะครับแต่ก็ต้องศึกษาเชิงลึกด้วยเช่นกันนะไม่งั้นก็อยู่ยาก เมื่อกี้ก็พูดถึงเรื่อง buff ทีมบางคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจคำว่า buff ทีมนะอาจจะเข้าใจว่ามันจะทำงานแค่ตอนเลือกไปสามตัวอย่างนี้หรอเพราะว่าเกมนึงเราเลือกได้แค่สามตัวแต่ว่าจัดทีมจัดได้หกใช่ไหมจริงๆแล้วนะครับ buff ทีมอ่ะคือตัวละครไม่จำเป็นต้องอยู่ในสนามก็ได้แค่อยู่ในทีมก็พอเช่นเราเลือกไปแค่สามตัวอาจจะเลือกไปแค่โกคูแบล็กนะครับผมเซล หรือซามัสเลือกไปแค่ สาม ตัวนี้นะครับส่วนตัวที่เหลือนะครับเป็นโกคูบลูแบล็กโรเซแล้วก็เป็นเซลสีเหลืองนะครับ ก็ก็ยังจะส่ง buff ไปให้เพื่อนได้อยู่นะครับผมและยังมีอีกอย่างนะครับก็คือ Main Ability เราก็ต้องมาดูอีก Main Ability แต่ละตัวมันเป็นยังไงครับ Main Ability บางตัว อย่างเช่น Goku Black นะครับ สีเขียวอันเนี้ยถ้ากด Main Ability ซึ่งก็คือเอ่อเป็นแสงรอบๆไอคอนตัวละครนะครับ เวลากดนะครับแต่ละตัวจะมีความสามารถแตกต่างกันครับ อย่างเช่น Goku Blue ก็จะ Special Move แบบพิเศษนะครับผมก็คือแบบเป็นท่าแบบอลังการ Full Option ของเขาอะนะครับผมก็จะ ก็จะเป็นแบบแบบเรียก Special Move หรือถ้าเกิดเป็น Black นะครับ เวลากดเขาจะเปลี่ยนเป็น Black Rose นะครับผม ซึ่งมันก็มีผลหลายอย่างนะครับ ทั้ง Movement ที่เปลี่ยนไป แล้วก็ยังมีแท็กเพิ่ม อย่างเช่น Black Rose ก็จะเพิ่มแท็กตัวเอง เปลี่ยนแท็กตัวเองให้เป็น God Ki ซึ่งจะได้ buff จากทีมที่ตัวที่ buff ให้กับ God Ki อีกนะครับผม โอเคนะครับนะถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถถามไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ นี่ผมก็จะบอกแค่คร่าวๆนะ ย้ำว่าคร่าวๆนะครับ ถ้าใครไม่ทันหรืองงตรงไหนก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้นะ หลังจากนี้ก็อาจจะมีคลิปนะครับ แบบเรื่องเกี่ยวกับทีมนี่แหละครับ ลงรายละเอียดนะครับ ความสามารถพิเศษมีอะไรบ้างนะครับผม Main Ability จะมีแบบไหนบ้างนะครับผมจะมีทางด้าน Equipment แล้วก็ทีมแต่ละประเภทมีอะไรบ้าง ควรจะมีตัวอะไรบ้าง ถ้าไม่มีเอาตัวเอาตัวลักษณะไหนมาแทนได้บ้างนะครับ ผมก็จะพยายามนะครับหาข้อมูลแล้วก็สรุปต่างๆนะครับ มาให้ได้รับชมแล้วก็รับฟังนะครับ อีกอย่างหนึ่งมันก็ทำให้ผมได้ข้อมูลเกี่ยวกับเกมนี้เพิ่มด้วยนะครับ แบ่งปันความรู้กันไปนะครับผมสำหรับตอนนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไปก่อนละกันครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์ Subscribe แชร์ด้วย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย Adios ครับ